ห้องเรียน Seven Life มีของขวัญพิเศษหลักสูตรที่รวมทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นศาสตร์ของ Psychology Hypnotherapy Timeline Therapy และที่สำคัญ Sound Vibration ค่ะ ที่จะว้าวกับตัวเองที่ได้ให้ของขวัญที่พิเศษกับตัวเอง เพราะของขวัญที่พิเศษคือการที่พาตัวเองอะกลับเข้ามาหาจิตวิญญาณของตัวเอง และการรู้ที่ดีที่สุดก็คือการรู้จักตัวเองค่ะ ในคลาสนี้เราจะพาคุณก้าวเข้าไปสู่ past tense past tense ที่เราอะจะย้อนกลับเข้าไปสู่จิตใต้สำนึกของเรา เข้าไปหาตัวตนที่แท้จริงของเราค่ะ เพื่อเป็นเราในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด
ขอบคุณโค้ชติ๋วมากๆที่พาเราอะค่ะกลับมาให้เจอตัวเอง ให้รู้ว่าเราอะยิ่งใหญ่แค่ไหน
ดีใจมากเลยที่ได้มานะคะ รู้สึกว่าสิ่งดีๆเนี้ยมันอัดอั้นจนเรารู้สึกว่าเราต้องถ่ายทอดแล้วก็บอกต่อ
ทำให้เจนสามารถเห็นภาพในอนาคตที่อยากหรือว่าที่ต้องการได้ชัดชัดเจนมาก
พลังมาแบบเยอะมากๆ คือรู้สึกค่อยๆ ปอกเปลือกตัวเองอะทีละนิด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 ผ่านแบบ process ที่แบบโค้ชติ๋วให้ทำซึ่งมันดีมากๆเออขอบคุณมากๆ แล้วก็ขอบคุณตัวเองที่มาในวันนี้ที่แบบได้ให้อะไรกับตัวเองทำให้รู้สึกว่าเออเรามีอะไรที่มันอยู่ในใจหรือพลังอะไรที่เราแบบหลงลืมไปหรือเปล่าที่เราจะดึงออกมาใช้
คือเราไม่ต้องแคร์คนอื่นว่าคนอื่นเขาจะคิดกับเรายังไง ในเมื่อสิ่งที่เราทำหรือสิ่งที่เราคิดเราไม่ได้ทำร้ายคนอื่น เราก็เป็นตัวของตัวเองของเราแบบนี้นี่แหละ
เหมือนเราได้ทบทวนกับตัวเองมากขึ้น พอมาเจอ Seven Life เหมือนเราได้โฟกัสตัวเองโดยที่เราแบบไม่ได้รู้สึกผิดเลยว่าแบบเอ้ยทำไมเราต้องโฟกัสแต่ตัวเองอะไรเงี้ย แล้วพอเราโฟกัสตัวเองมันเหมือนเราได้ตกผลึกหลาย ๆ มุมหลาย ๆ ด้านในชีวิตของตัวเองว่าแบบเออด้านนี้มันก็เป็นด้านที่ดีนะ ด้านนี้มันก็เป็นด้านที่เออจริง ๆ มันก็มันก็ไม่ได้แย่นะของชีวิตเราอะไรเงี้ยไม่ต้องแบบให้ใครมาตัดสินเรามากเกินไปอะไร
มันทำให้เราอะค่ะได้ตระหนักจริงๆว่าเราควรที่จะเลือกสิ่งที่ดีให้ชีวิตได้แล้ว
คิดแต่เรื่องดีดี คิดแต่เรื่องบวกบวก